ป้าหอบเค้กเซอร์ไพรส์หลาน น้องพีร์เจ 1 ขวบน่ารักสดใส แอฟ-จุ๋ย จัดงานวันเกิดเรียบง่าย เผลอแป๊บเดียว น้องพีร์เจ ลูกชายสุดที่รักของดีเจพุฒกับจุ๋ย วรัทยา ก็อายุได้ครบ 1 ขวบแล้ว และภาพโมเมนต์น่ารักน่ารักล่าสุดของครอบครัว ที่พ่อแม่พาลูกชายไปทำบุญวันเกิดสุดอบอุ่น โดยทางด้านจุ๋ย วรัทยา ที่ได้เขียนแคปชั่นประกอบคลิปไว้ว่า ทำบุญวันเกิดน้องพีร์เจครบ 1 ขวบครับ พี่ๆร่วมอนุโมทนาบุญนะครับ ของถวายพระสวยๆ จากร้าน @คำหวาน545ครับ รูปหมีด้วยน่ารักสุดๆ ชอบมาก ขอบคุณป้าแคทที่ตั้งใจทำมาให้นะครับ น้องพีร์เจ 1 ขวบแล้ว น่ารักมาก โดยเฉพาะคอสตูมวันนี้น่ารักตะมุตะมิมากลูก แถมทั้งเดินเก่งและน่ารักอารมณ์ดีสุดๆไปเลย การเป็นพรีเซนเตอร์จะต้องมีการถ่ายทำวิดีโอโปรโมท จึงต้องมีการดูแลเรื่องแสง เรื่องความปลอดภัยเป็นพิเศษ ส่วนดาราตัวน้อย น้องพีร์เจ ก็ให้ความร่วมมือกับการถ่ายทำอย่างดี ไม่งอแงให้เห็น เพราะปกติแล้วลูกชายเป็นคนที่เลี้ยงง่าย ถ้าเทียบกับเด็กวัยเดียวกัน ตั้งแต่มีน้องพีร์เจ ได้พ่อพุฒช่วยเลี้ยงลูกชายได้ดีมาก ช่วยคุณแม่ทำให้แม่หายห่วงเบากายเบาใจ จึงไม่เกิดภาวะซึมเศร้าในคนเป็นแม่เลย ส่วนผมของลูกชายที่ดูดกดำและยาวเป็นพิเศษ ถึงกับต้องตัดผม2รอบในวัย 5 เดือนแล้วด้วย ด้านแม่จุ๋ยเผยที่ผมยาวเพราะบำรุงตั้งแต่ตั้งครรภ์ ทั้งอาหารการกินและวิตามินเสริม พร้อมกับสวดมนต์ด้วย เห็นผมยาวแบบนี้ตั้งแต่ในครรภ์ พอคลอดออกมาจึงดีใจ เรื่องขนาดตัวที่ดูโตเกินวัย ทางแม่จุ๋ยบอกไปตรวจสุขภาพกับคุณหมอแล้ว บอกไม่ได้เกินเกณฑ์ แต่เรียกว่าหุ่นนายแบบต่างหาก พอน้ำหนักก็พอดี และอาจจะได้ความสูงจากคุณพ่อเลยดูโตเกินวัย น่ารัก ความน่ารักแบบล้นๆของหนุ่มหล่อตัวจิ๋ว จนมีแฟนคลับเป็นของตัวเอง ทางพ่อจุ๋ยจึงขอบคุณแฟนคลับทุกคนที่เอ็นดู เรื่องแผนลูกคนที่2ก็อยากจะมี แต่คงต้องเต็มที่กับลูกคนแรกให้ดีที่สุดก่อน